สวัสดีค่ะทุกคนใครทีิมาดูก็ถือว่าเป็นดูย้อนหลังเนาะอ,อันนี้โมเดลเวอร์ชั่นใหม่ตอนนี้เรากำลังจะไปทำพี่ดัชกันว <Yes. S 1> ่าเขายังไงเนาะข <Well, S 1> าเธอด o เหม<า>ือนเราต้องกลับไปที่เดิมให yeah, <c oughs> ม yeah, <c oughs> ่เนะ แต่ก็คงได้ผลนั่นแหละเรามีอะไรเป็นอย่างสุดท้ายเกิดเร็วนี้ฉันไม่รู้มันเหมือนกับมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างที่นี่เลยนะเปลี่ยนเหมือนบางเปไม่อย่างกับเป็นอะไรกันเป็นอะไรกันจอดกับเบื้องบน คนนั้นม่ก้าไปด่าสิอะไรคนั้นไมกล้าไปเขาเขาอยู่ในสตรอเบอรี่เกิดอะไรขึ้นใจเย็นพวกบอลพยายามช่วยให้พวกเขาได้ไมค์ก้าที่สตรอเบอรี่ อะไรหมอนี่มันทำตัวเอมันทำไงได้ไหนๆก็ต้องช่วยเขามาไม่ฉันพอแล้วกับฉันขอนะฉันก็คงไม่โอ้ได้นายโอเคแลเลยผมโอเค พาเด็กน ah cheap>. ั่นไปที่ยวเยนนาไปอย่าทำเป็นเรื่องใหญ่แล้วเอาไม c a ลกลับมาด้วยมาเรดเดี๋ยวท่านพานายไปเรื่อนี้คืออ่าสรุปเลยว่าคือรู้หน้าจะแปลไปตรงนะจะบอกว่าพี่ดาชอ่ะเหมือนแบบ เออเดี๋ยวนะเราเราต้องอนทญาตว่าพี่น้องน้องเรนนี่น้องบอกว่าไมค์ก้าโดนจับไปโดนโดนจับโดยพวกเออจ้าหน้าที่ตอรีเทีนี้น้องก็รีบวิ่งมาเลยแล้วดัชกับอาเธอร์ก็พยายามถามหาว่าคเกือบ้าอะไรคืออาเธอร์ก็ไม่อยากทำเพราะว่ามันทำตัวของมันเองอะ asking him what we was doing, but he was he I just like, you won't be to do it. Just, just a, a little bit. You know him it is. Yes, I do. He was half soaked before we even got there. Right. Oh. Then we ran into some fellas. One of them, Mike, a new, drank some more. And this is supposed to be a dry town we're in, too. Oh, my he shoots one. I don't know how that goes. Couldn't like even tell you quite how? How? I've been the strike of a match. was on his fast, too. They was ready to strangle me up there and then. But I got away, just about. You're all right now. We'll take care of it. So, you're gonna go get him? I'll, I'll come, come with you. Uh, you need need it to leave it me. For now, let's drink no. stuff. Forget about Mark. It was drink that started all this. Yeah, fine. The wild. Yeah, the be. Get me down, then head back, okay? Okay. Now. เ้าจะทำให้นายแบบดีขึ้นเยอะน้ก็พี่แกอาจะมาถึงไฟแบบมันไปเผาอะไรมาไม่รู้

เลนี่นะเลนี่ไหมอะเลนี่อะโอ๋ oh, ลงไม่จอดข้างๆเดี๋ยวเนี่เข้าเข้ามายีรีบขอทางหน่อย Just one or two, right off of Of course, just a drink. Can we get a couple beers, please? You, I don't want no trouble. You me. I was defending myself. Give me five. I have one beer, sir. Thank you. Micah seems to know a lot of people. The problem. I don't see a lot of crazy, crazy stuff, but like crazy, crazy stuff. you shut up? Will you shut up? Be quiet, buddy. My oh, up. My lord. You men is dull. I don't a You have been leaving me alone for the last

ดื่มเยอะเกินเลนี weed. ่เลนี่นายเห็นเลนี่เพื่อนฉันไหมเลนี่เลนี่เลนี่ ไปไหนแล้ว oh, เนี ah ่ยโอ้เขาอยู่นู้นทำอะไรอ่ะเฮ้ยพระเจ้าออดื่มต่อไปเยเฮ้ย ไปพมดเลยนะออเดนี่อยู่ข้างล่างเดนี่น่ใจนะเดนี่ไปทำอะไรยู่เดนี่ไม่มีใครฉันไม่ได้พูดถึงใครนายพูดว่าอะไรนะคุณพูดว่าอะไรนะเงียบไปเลย เงียบปะท้องมาเป็นซะไอ้เนี่ยนานจุงมหอยังสักที นี่นฟังเจมือนเหมนนี่คือพยายามแล้ว่เขาไม่ได้เลนี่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  โอ้ยอยู่นี่โอ,อ้มอืมแกมเมาชุลาเป็นสิ่งที่เกิดพร้อมว่านะคะอย่าทำตามใครอยากดื่มก็ดื่มให้น้อยนะคะ 好了来吗？ คุณตำรวจแน่จริงก็จำมาสิไม่หยุดไม่หยุดแล้วจะทำไมคุณตำรวจอืมอุหนีหนีรอดไปแล้วอาวเธอร์หนีรอดไปแล้ว นอนเป็นผักเลยเมื่อกี้มันคืออะไรอะ่ะอ,อืมเย้ก็ตื่นแล้วโอ้โหกว่าจะตื่นนะพี่ แล้วโอ้ใหม่แล้วเราอยู่ไหนอ่ะโอ้โอ,โอ,โอ้ย,อออยดูดื่มเยอะมากเลยเนี่ยมิชชัน่นคอมพีทใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ด้วยนะคะเพราะว่าขอบคุณที่เข้ามาดูเลยนะคะเราเจอกันใหม่ครั้งหน้าว่าเขาจะเมาอะไรแค่ไหนก็มาดูกัน นแน่เราอยู่ไหนอ๋อเดินมาไกลอยู่นะเนี่ยพี่เดินมาไกลอยู่นะเมาเมายัางไงให้เดินมาถึงตรงนี้เออเดินมา,างไงแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย